สวัสดีค่ะ ปอนนะคะ นิสานาชายลุนที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสหชัยสาขามะลิวัลย์นะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้มาปล่อยเจ้าตัวยักษ์ใหญ่ Ford Ranger Wildtrak ตัว สองจุดศูนย์ นะคะ สี่คูณสอง ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือจะมี roller ข้างหลังนะคะ แล้วความพิเศษที่มากขึ้นคือ คันนี้ลูกค้ารับเป็นสีดำแล้วก็แต่งสีดำทั้งคันนะคะสำหรับราคารถรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสองพัน บาทสำหรับคนที่สนใจนะคะ ขอเรียนเชิญลูกค้ามา test drive มาดูรถตัวจริงที่ฟอร์ดสาขามะลิวัลย์ได้นะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นทุกวันค่ะ ยกเว้นวันอาทิตย์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในการปล่อยรถกันนะคะ